สวัสดีครับ พบกับผม DaddyM อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวพร้อมไปกับการศึกษาธรรมชาตินะครับ เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว แห่งอุทยานเขาสามร้อยยอดนะครับ เป็นของดีสถานที่ดีอีกที่หนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เรานะครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจมากที่จะพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่ผมและครอบครัวมาบ่อยๆนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับ อยู่ในอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 161 ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือ 100,000 กว่าไร่เลยนะครับ ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับ เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ 3 ชั่วโมงแล้วแต่การจราจรนะครับ เมื่อมาถึงบ้านสามร้อยยอดนะครับ หรือสังเกตง่ายๆปั๊มปตท.สามร้อยยอดนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาทางอุทยานแห่งชาติอีกประมาณ 16 นาทีนะครับ ระหว่างทางนี้ก็จะมีร้านอาหารมากมายนะครับ สามารถเลือกทานได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับครับและภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับ ก็จะมีดอกบัวหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งก็จะผลิดอกช่วงเดือนมีนาคมนะครับ เป็นต้นไป และภายในอุทยานนี้ก็จะมีทั้งนกน้ำหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม และมีพันธุ์ปลาที่ขึ้นชื่อว่าชุกชุมมากนะครับ น้ำภายในบึงบัวเรานี้นะครับ ก็จะมีทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อยนะครับ ก็มีศูนย์ให้ข้อมูลความรู้นะครับ และมีร้านอาหารและห้องพักให้บริการนะครับ และในวันนี้ผมก็ได้เป็นเกียรตินะครับ จากคุณลุงและคุณป้านะครับ ที่มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ มาพักผ่อนที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมจึงพาคุณลุงคุณป้ามาเที่ยวชมนะฮะภายในศูนย์บึงบัวแห่งนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่
บึงบัวหน้าเขาสามร้อยยอด
เป็นไงลุงเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากนี่ลุงยง
อากาศดีด้วย
อ่าครับ
โอ้โห ไม่นึกว่าจะมา
อ่า
มันจะได้มา
เขาบอกว่าถ้าออกจากบ้านมาก็อยากจะพาไปตรงนู้นตรงนี้แหละ
เยี่ยมอะไร
นิดเดียวแถวบ้านเรามี ที่สวยๆเยอะ
จังหวัดเราเป็นจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวมาก
ครับผมนี่ครับวิว
เพราะมีที่เที่ยวมากมาย
เขาสามร้อยยอดที่อยู่เบื้องหลังอ้าวมายืนชิดกันนิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
เราไม่ได้ คนพื้นที่ไม่ค่อยได้โปรโมทสถานที่เท่าไหร่
หนึ่ง
อุทยานแห่งชาติเขา
อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด
เขาสามร้อยยอด ถูกต้องครับนี่ครับ เดี๋ยวเอารูปบึงบัวนิดนึง
รูปเมื่อกี้นี้รูปได้ภูเขาใช่ไหม
ครับผม อ้าวเอาละเนี่ยแหละยืนตรงนี้เลยป้าลุงยืนตรงนี้ถ่ายรูปถ่ายรูป สวยสวยสวย
สวย
เดี๋ยวลงลายกรุ๊ปให้ดู สวยครับ หนึ่งสองสามเอากอดกอดกอดลายกอดลายนิดนึงหนึ่งสองสาม
โอ้ย
นะนี่นะโอ้ ว้าว เขาสามร้อยยอดนะครับ อุทยานแห่งชาติบึงบัวมีบ้านพักด้วยมีร้านอาหารนะครับ
มีหมดมีครบวงจรมีที่พักมีที่จอดรถ
มี tourist information
มีที่จอดรถกางเต็นท์
ครับผม นี่สวยมากเลย ครับวันนี้มีโอกาสพาคุณลุงคุณป้ามาอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่ไกลเลยครับเราแวกบ้านเรานี่เอง ตึ๊บตึ๊บ
ไหวเปล่าไปรอบเองไหวเปล่า
นี่ ไม่ไหวแล้วมั้ง
มีเรือบริการด้วยนะ
สวยมากครับ เหนื่อยยังลุง เหนื่อยเปล่า โอ้โหนี่ลุง เดินเก่งมากนะครับ เห็นไหม เดินมาไกลเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เบื้องหลัง ของอุทยานเป็นเขาสามร้อยยอดนะครับดูนะครับวิวทิวทัศน์ สวยงามมาก เยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากๆเลย
เยี่ยมมากมาก
ขออีกทีขออีกที ครับและท้ายที่สุดนี้นะครับผมและคุณลุงคุณป้านะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่อุทยาน แห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับที่ อนุญาตให้เราเข้ามา ถ่ายทำนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศดีๆนี้เก็บไว้นะครับ ขอขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับและผู้ที่ติดตามชมทุกๆท่านนะครับและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผม DaddyM นะครับ ว่าคลิปต่อไปนี้จะเอาอะไรดีๆมาฝากกันต่อไปนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ